Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับการเฉลย O N E T เราจะมาต่อจากคราวที่แล้ว ในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อ สี่สิบเอ็ด ถึงข้อ ห้าสิบสี่ นะคะ ก็ยังอยู่ในส่วนของ reading นะแต่จะเป็น reading comprehension การอ่านเพื่อความเข้าใจนั่นเองค่ะใน part นี้นะคะก็จะมาเป็นตารางแบบนี้นะคะ Handy Blanching Guide for Vegetable นะคะ เป็นคู่มือ Handy Guide ก็เป็นคู่มือการลวกผักนะคะ มีผักอยู่อะไรบ้างนะคะ มี asparagus ก็คือหน่อไม้ฝรั่งนะคะ มี bean lima ถั่วลิมานะคะตัวแล้วก็ bean snap นะคะ ถั่วแขกหรือว่าถั่วหวานนะคะ peas ก็คือเมล็ดถั่วนะคะ เขาบอกอะไรเราบ้างนะ เขาจะบอก maturity desired maturity ก็คือการเจริญเติบโตที่เขาต้องการเอามาลวกเนี่ยมันต้องโตขนาดไหนนะคะ แล้วก็ how prepared นะคะ การเตรียมตัวก่อนจะลวกเนี่ยเตรียมยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ blanching การลวกเขาแบ่งออกเป็น สอง ประเภทก็คือ boiling water ลวกในน้ำเดือดแล้วก็ steam ในไอน้ำนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ข้อ สี่สิบเอ็ด ก่อนเลยนะคะ The vegetable that can be blanched by using either steam or boiling water is ผักที่สามารถลวกด้วยทั้งสองวิธีไม่ว่าจะเป็นด้วยน้ำเดือดหรือว่า steam คืออะไร ก็จะมีอย่างเดียวนั่นก็คือ asparagus นะคะ เนี่ย boiling water ก็ได้นะคะ steam ก็ได้ แต่ก็จะใช้เวลาที่ต่างกันนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่ง asparagus นะคะ ข้อ สี่สิบสอง นะคะ In terms of quality ในด้านของคุณภาพ คุณภาพก็คือการเจริญเติบโตที่ต้องการนะคะ All the vegetable to be blanched should be อะไรที่เป็นคุณสมบัติที่เหมือนกันในทุกๆข้อในทุกๆชนิดของพืชนะคะ นั่นก็คืออะไรคะ tender อ่อนนุ่มนะคะ tender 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 ก็แสดงว่าที่มันจะต้องเหมือนกันเลยก็คือ tender นะคะ ความอ่อนนุ่ม ข้อต่อไปกันเลยค่ะ Three different blanching times are used for มีพืชชนิดไหนที่มีเวลาในการลวกถึง สาม อันนะคะ ถึง สาม ระยะเวลาด้วยกัน สังเกตนะ asparagus ก็มีอยู่แค่อ่ามี สอง สาม กับ สี่ สาม ครึ่ง สี่ ครึ่งนะคะ อันนี้ก็จะมีอันเดียวก็คือ สาม นาที ถ้าจะจะลวกถั่วแขกหรือว่าถั่วหวานก็จะใช้เวลา สาม นาทีอย่างเดียว แล้วก็เมล็ดถั่วก็จะใช้ หนึ่ง นาทีครึ่งเท่านั้น ก็จะมีแค่ถั่วลิมานะคะ ที่จะมี สาม ช่วงเวลาขึ้นอยู่กับขนาดของเมล็ดนะคะของถั่ว ถ้าเล็กก็ลวก สอง นาทีนะคะ ถ้าขนาดกลาง สาม นาที ถ้าใหญ่ก็ สี่ นาที ฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น ถั่วลิมานะคะ lima beans ข้อ สี่สิบสี่ นะคะ The longest time for blanching beans are as shown in the table is เราก็มาดูในตารางนะคะ เวลาที่นานที่สุดที่เราเห็นเนี่ยคือเวลาเท่าไหร่ นั่นก็คือ สี่ นาทีครึ่งนั่นเองนะคะ สี่ นาทีครึ่งก็เป็นเวลาที่นานที่สุดที่โชว์ในตารางนะคะ มาดูที่ข้อ สี่สิบห้า นะคะ The vegetable that takes the least time in blanching ผักที่ใช้เวลาน้อยที่สุดนะคะ least time น้อยที่สุดในการลวกคืออะไร เราก็มาดูนะคะในตาราง ก็จะมีน้อยที่สุดก็คือ หนึ่ง นาทีครึ่ง นั่นก็คือเมล็ดถั่วนั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้ตอบ peas นะคะ ในข้อ สี่สิบหก นี้นะคะ ถามว่า the vegetable whose outer covering outer ก็คือด้านนอกนะคะ covering ก็คือที่ปกคลุม ที่ปกคลุมอยู่ด้านนอกของพวกถั่วต่างๆ ก็คือเปลือกของมันใช่ไหมคะ has to be removed จะต้องถูก remove จะต้องถูกเอาออกไป หรือว่าปอกออกไปแกะออกไปก่อน ที่จะเอามาลวกคือถั่วชนิดไหนบ้างนะคะอ่าแล้วก็มาดูในตาราง เราจะเราต้องมาดูตรงนี้ในช่อง how prepare นะคะ จะต้องเตรียมยังไงก่อนจะเอาไปลวกใช่ไหมคะ อันนี้ก็บอกแค่ว่าให้เอามาตัดเป็นขนาดเท่านั้นเท่านี้ อันนี้นะคะก็บอกให้ตัดตรงปลายนะคะ แล้วก็ตัดด้วยความยาวเท่านี้ หรือว่าตัดแบบ French style นะคะ อันนี้บอกว่าให้เอามาล้างคำว่า shell นะคะ shell ก็แปลว่าปอกเปลือกนะคะ จะมีอยู่ สอง ตัวที่ต้องปอกเปลือกออกก่อน ต้อง remove outer covering นั่นก็คือถั่วลิมาแล้วก็เมล็ดถั่วนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ lima beans and peas ค่ะ
มาต่อกันนะคะใน part ของ reading comprehension นะคะใน passage นี้นะคะเป็นเกี่ยวกับ zoos นะคะหรือว่าสวนสัตว์ เขาบอกว่า zoo เป็น the most accessible accessible ก็คือที่เข้าถึงได้นะคะ nature reserve ที่เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติเอาไว้สำหรับคนส่วนใหญ่ในรัสเซีย ซึ่งตอนนี้นะคะ zoos เนี่ยมัน are becoming endangered species ก็คือมันใกล้จะสูญพันธุ์ไปนะคะ ก็แสดงว่าสวนสัตว์เนี่ยมันมีปัญหาอะไรสักอย่างที่มันเหมือนกับว่าจะไปต่อไม่ได้นะคะที่เหลือของ passage นี้นะคะ paragraph ถัดๆไปก็จะพูดถึงปัญหานะคะที่เกิดขึ้นกับสวนสัตว์ในรัสเซีย ก็คือในในหน้าร้อนนะคะในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานะคะมีประชากรถึง สิบเอ็ด ล้านคนนะคะในกรุงมอสโกที่เข้ามาเยี่ยมชมสวนสัตว์ที่มีพื้นที่เพียงแค่ หกสิบ เอเคอร์ซึ่งมันทำให้คนเนี่ยหนาแน่นนะคะหนึ่งก็คือพื้นที่ไม่เพียงพอ อันที่สองก็คือเจ้าหน้าที่สวนสัตว์นะคะบอกว่ามันมีพื้นที่ไม่พอสำหรับการเก็บสิงโตยีราฟนะคะกอริลลาแล้วก็ลิงชิมแปนซีนะคะ ลำดับต่อไปก็คือ the city city นี่หมายถึงเมืองมอสโกนะคะ ก็คือเป็นหน่วยงานของรัฐนะคะ ได้ให้เงินนะคะ เพื่อที่จะมา expand มาขยายพื้นที่นะคะ แล้วก็พัฒนาปรับปรุงสวนสัตว์ให้ดีขึ้น มีโครงการอยู่ ห้า โครงการนะคะ five major building โครงการก่อสร้างที่กำลัง underway กำลังก่อสร้างอยู่ แล้วก็มีอีก ห้า โครงการนะคะ ที่ได้วางแผนเอาไว้แล้ว Paragraph ต่อไปก็พูดถึงว่าอาจจะมี new banks นะคะ แต่จะมีเพียงแค่เล็กน้อย มีเพียงแค่ไม่กี่ที่นะคะ มีธนาคารใหม่ๆ ไม่กี่ที่ หรือว่ามีธุรกิจอะไรก็ตามที่เขาเข้ามาเป็นสปอนเซอร์มาสนับสนุนในด้านของการตั้งป้ายโชว์นะคะ ในสวนสัตว์ ป้ายต่างๆ ที่เขาต้องการจะโฆษณาแฝงใส่ชื่อแบรนด์ของตัวเองเข้าไปด้วยนะคะ ติดให้กับสวนสัตว์ก็มีน้อย และมีนักธุรกิจชาวอเมริกันคนหนึ่งก็ให้เงินนะคะกับสวนสัตว์เดือนละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในการซื้อผลไม้ให้กับลิง คิดว่าไม่น่าจะเพียงพอนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้เขาก็บอกว่าในตอนนี้นะคะ zoo workers คนงานที่อยู่ในสวนสัตว์ก็ได้ quit ก็คือลาออกไป เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้ถูกจ่ายก็คือได้รับค่าจ้างที่มันต่ำมากนะคะ สรุปแล้วทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับสวนสัตว์ในรัสเซีย ไปดูที่ข้อ สี่สิบเจ็ด กันเลยนะคะ The best headline headline ก็คือหัวข้อนะคะหัวหรือว่าพาดหัวข่าวนะคะ หัวข้อหลักๆของมันก็คืออะไรคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ สาม นะคะ Russian Zoo สวนสัตว์ของรัสเซียเนี่ยกำลัง struggling ก็คือกำลังประสบปัญหาที่จะ survive ที่จะยังคงมีอยู่ ก็คือเหมือนกับจะไปต่อไม่ได้แล้วด้วยปัญหาที่พูดมาทั้งหมดนะคะ ในข้อ สี่สิบแปด นะคะ the major problem ปัญหาหลักๆของสวนสัตว์เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรคะ ข้อ หนึ่ง a shortage of worker มีมีลูกจ้างน้อยใช่ปัญหาหลักไหมนะคะ ข้อที่ สอง the construction การก่อสร้างที่อยู่ในพื้นที่สวนสัตว์ ข้อที่ สาม some animals becoming endangered สัตว์บางชนิดนะคะ ใกล้จะสูญพันธุ์ แล้วก็ข้อที่ สี่ insufficient ก็คือไม่เพียงพอ insufficient แปลว่าไม่เพียงพอนะคะ มีอะไรไม่เพียงพอ financial support financial ก็คือเกี่ยวกับการเงินนะคะ support ก็คือการสนับสนุนทางการเงิน ดูแล้วเหมือนกับว่าปัญหาที่เป็นปัญหาหลักๆ ใหญ่ ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นพนักงานคนงานในสวนสัตว์นะคะ ทั้งหมดก็คือมาจากเงิน เพราะว่ามีเงินไม่เพียงพอที่จะไป support ในเรื่องพวกนั้นนะคะ ในข้อ สี่สิบเก้า นะคะ All of the statements below describe a problem of the Russian zoo except มีข้อไหนนะคะที่ไม่ใช่ปัญหาของสวนสัตว์ในรัสเซียที่เขาพูดใน passage นะคะ ข้อ หนึ่ง The zoo is very crowded only in summer สวนสัตว์เนี่ยจะ มีคนมาเยี่ยมชมเยอะนะคะ แล้วก็หนาแน่นมากเฉพาะในเดือนในช่วงฤดูร้อนนะคะ ข้อที่ สอง The zoo does not have enough space for all its animals สวนสัตว์เนี่ยมีพื้นที่ไม่เพียงพอสำหรับสัตว์ทุกตัวนะคะ ข้อที่ สาม The government นะคะ รัฐบาลก็คือ the city นะคะ provides little money ให้เงินน้อยนะคะ for zoo management ให้เงินน้อยสำหรับการจัดการสวนสัตว์นะคะ ข้อที่ สี่ the budget ก็คืองบประมาณ งบประมาณ for operating the zoo is too low งบประมาณที่ใช้ในการจัดการกับสวนสัตว์ในการรันธุรกิจในสวนสัตว์เนี่ยนะคะ มันน้อยเกินไป สรุปว่าข้อไหนที่ไม่ใช่ปัญหาคะอ่า ข้อที่หนึ่งนะคะ ไปดูข้อ ห้าสิบ กันนะคะ One of the changes being carried out carried out ก็คือทำให้สำเร็จนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในตอนนี้ที่เขาทำให้มันสำเร็จไปแล้วบ้างนะคะ ข้อที่ หนึ่ง several more zoos will be built นะคะ ก็จะมีสวนสัตว์เพิ่มขึ้นอีกหลายที่นะคะ ที่จะถูกสร้างขึ้น ข้อที่ สอง certain areas of the zoo are being improved นะคะ มีพื้นที่ในสวนสัตว์นะคะ ที่ระบุไว้แล้วว่าจะทำตรงไหนกำลังถูกพัฒนาหรือปรับปรุงให้ดีขึ้น ข้อที่ สาม the endangered species สัตว์ที่กำลังจะสูญพันธุ์ใกล้จะสูญพันธุ์เนี่ยนะคะ is being expanded ได้รับการขยาย ก็อาจจะเป็นแบบได้รับการเอาไปผสมพันธุ์เพิ่มนะคะ ข้อที่ สี่ more food is provided for wild animals in the zoo มีอาหารเพิ่มเติมนะคะ มีการจัดหาอาหารเพิ่มเติมให้กับสัตว์ป่าที่อยู่ในสวนสัตว์ สิ่งที่เขาพูดถึงใน paragraph นะคะ ใน passage ว่ามีการทำไปแล้วก็คือข้อที่ สอง นะคะ จากใน paragraph เนี่ยเขาบอกว่า the city has been giving money to expand and improve it ก็จะมี five major building project are underway ก็คือทำไปแล้ว ห้า โครงการนั่นเองค่ะ ไปที่ข้อ ห้าสิบเอ็ด นะคะ the private sector ก็คือภาคเอกชนนะคะ ก็จะมีภาครัฐบาลกับภาคเอกชนนะคะ ภาครัฐก็ให้เงินมานะคะ ส่วนภาคเอกชนล่ะทำอะไรนะคะ จากใน passage นะคะ เขาบอกว่า a few Russian news banks and business sponsor exhibit นะคะ ในฝั่งของธนาคารใหม่ๆ หรือว่าภาคธุรกิจเนี่ยก็ได้สนับสนุนในด้านของการจัดป้ายแสดงนะคะ แล้วก็มีนักธุรกิจชาวอเมริกันนะคะ ที่ได้ให้เงินในการให้อาหารกับสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์ใช่ไหมคะ ฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะเป็นข้อหนึ่งนะคะ private sector ในภาคเอกชนเนี่ยได้ให้ความร่วมมือ corporate นะคะ โดยการให้เงินทุนในการ display หรือ exhibit นะคะทำป้ายโชว์ and providing จัดหาเงินให้สำหรับการ buy food for animals นะคะ ไม่ใช่ข้อสองครับเป็นข้อสองเขาบอกว่าพยายาม recruit ก็คือจ้างคนจัดหาคนมามาเพิ่มมาแทนที่คนที่ลาออกไป ส่วนข้อสามบอกว่าสนับสนุนการพัฒนาปรับปรุงสวนสัตว์ โดยการให้เงิน นะคะไปก่อสร้างไปใช้ในโครงการก่อสร้างของสวนสัตว์ ข้อ สี่ ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยนะคะ ไปเชิญชวนนักธุรกิจชาวต่างชาติเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวอเมริกันให้มาซื้ออาหารให้กับสัตว์นะคะ โอเค ในข้อ ห้าสิบสอง นะคะ one private sector group that is lending a hand คำว่า lending a hand ก็คือให้ความช่วยเหลือนะคะ มีใครบ้าง consist of ใครบ้างนะคะ ในภาคเอกชนที่ได้ให้ความช่วยเหลือสวนสัตว์มีใครบ้างนะคะ ข้อ หนึ่ง a group of American businessmen นะคะ เป็นกลุ่มนักธุรกิจชาวอเมริกัน ข้อที่ สอง Russian businesses and banks อ่าเป็นผู้ประกอบธุรกิจชาวรัสเซียแล้วก็ธนาคารต่างๆนะคะ ข้อที่ สาม the Russian Bank Association เป็นองค์กรธนาคารแห่งประเทศรัสเซีย แล้วก็ข้อที่ สี่ business ธุรกิจนะคะ จาก passage นะคะ เขาพูดถึงใครบ้างอ่า few Russia banks นะคะ แล้วก็ business sponsor นักธุรกิจชาวรัสเซีย แล้วก็ธนาคารของรัสเซียได้ให้ความช่วยเหลือในด้านของ exhibits นะคะ ฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบ สอง นะคะ Russian businesses and banks ไปต่อที่ข้อ ห้าสิบสาม กันเลยนะคะ According to the passage, the zoo is ตาม passage แล้วนะคะ เขาพูดถึงสวนสัตว์ว่ายังไงนะคะ ไปดูที่พารากราฟแรกกันเลยนะคะ นี่ zoos แล้วมีคอมมาคั่นข้างหน้าและข้างหลัง แสดงว่าก้อนนี้นะคะ ทั้งหมดเนี้ยนะคะ ขยายสวนสัตว์ว่ามันเป็น the most accessible ก็คือเข้าถึงได้ง่ายนะคะ nature reserve for most people in Russia ฉะนั้นในข้อนี้นะคะ เราก็ต้องพูดถึงว่ามันเป็นสถานที่ที่คนเนี่ยเข้าไปดูสัตว์ป่าที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ได้ง่ายที่สุดแล้วในรัสเซียนะคะ ก็ต้องเป็นอะไรคะ ถ้าเป็นข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าสวนสัตว์มันสำคัญนะคะ มันเป็นที่เดียวที่สำคัญที่ใช้สำหรับ reserve อนุรักษ์สัตว์ป่าไว้สำหรับทำการศึกษาวิจัยในประเทศรัสเซียนะคะ ข้อที่สองบอกว่าสวนสัตว์มันสำคัญ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ชาวรัสเซียนะคะจะมาเจอจะมาพบเห็นกับสัตว์ป่าได้อย่างง่ายนะคะ ข้อที่สามมันสำคัญนะคะสำหรับชาวรัสเซียส่วนใหญ่นะคะที่เพราะว่ามันเนี่ยเป็นสถานที่ที่เดียวที่ใช้ในการเก็บรักษาสัตว์ป่านะคะ ข้อที่สี่มันเป็นที่ที่สำคัญนะคะที่ช่วยในการ preserve อนุรักษ์นะคะสัตว์ป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์ endangered wildlife for the Russian to see สำหรับให้ชาวรัสเซียมามาพบเห็นนะคะ ถ้าเราจะอิงจาก passage นะคะใน paragraph แรกนี้ เขาต้องการจะเน้นถึงว่ามันเป็นที่ที่เข้าถึงได้ง่าย เป็นที่ที่เข้าไปดูสัตว์ป่าได้อย่างง่ายดายก็ต้องเป็นข้อ สอง นะคะ ไปที่ข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ The purpose of the passage is to purpose ก็คือวัตถุประสงค์นะคะ คนเขียนมีวัตถุประสงค์อย่างไร ข้อที่หนึ่ง inform ก็คือให้ข้อมูลนะคะ บอกให้รู้ Inform reader of what is happening at the zoo in Russia บอกให้คนอ่านรู้ว่าตอนนี้สวนสัตว์ในกรุงรัสเซียเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในประเทศรัสเซียเกิดอะไรขึ้น ข้อที่ สอง suggest แนะนำนะคะ เขาได้แนะนำ a solution วิธีแก้ปัญหาให้กับให้กับสัตว์ป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์หรือเปล่านะคะ ข้อที่ สาม make comments วิจารณ์นะคะ วิพากษ์วิจารณ์ เกี่ยวกับ economic situation สถานการณ์ทางเศรษฐกิจในประเทศรัสเซียนะคะ ข้อที่ สี่ persuade โน้มน้าวใจนะคะ persuade ก็คือโน้มน้าวใจ Persuade people to help solve a problem about zoo workers โน้มน้าวใจให้คนเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ปัญหานะคะ เกี่ยวกับคนงานในสวนสัตว์นะคะ สรุปแล้ววัตถุประสงค์ของมันเนี่ยนะคะคืออะไร เขาพูดถึงว่าเนี่ยนี่คือ main idea นะคะ Zoos are becoming endangered species แล้วก็พูดถึงปัญหา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สรุปแล้วเป็นการบอกเล่านะคะ เป็นการ inform ให้ข้อมูลว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับสวนสัตว์ที่รัสเซียบ้าง
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเฉลยข้อสอบ O N E T ใน part ของ Reading Comprehension ค่ะ ในวันนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปถึง สอง passage ด้วยกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกตะลุยโจทย์กันเยอะๆนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ